สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลครับวันนี้ก็
ระวังเหยียบตีน
พาท่านผู้ชมมารับชมนะครับ
เกาคาง
การเปิด ราคาควายนะครับวันนี้มี ให้จองลูกนะครับโอ้โหแม่นี่สวยมากเลย ลูกก็เป็น เพศเมียนะครับ <coughs> ฝากไว้นิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ 0989880053นะครับ
เราต้องเชื่อ
นี่คือ ID Line นะครับท่านที่สนใจอยากจะ ถ่ายคลิปนะครับเปิดราคาควายก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ โอ้โหแม่นี้ นี่ส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
142ครับ
142
ประกัน142
รับประกัน142นะครับชื่อแม่อะไรนะ
แม่เพชรครับ
ชื่อแม่เพชรนะครับ ชื่อแม่เพชร มีลูกตัวแรกใช่ไหม
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกเป็น
เป็นลูกสาวก้าวเจริญ
ลูกสาวก้าวเจริญนะครับมีใบนะครับมี นี่ครับก้าวเจริญ เดี๋ยวให้ดู
เกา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 คางเกาคาง
วันที่ผสมนะครับ วันที่เกิดเพราะเกิดมาแล้วเนาะ
เอาเชือกไปมัดเลย
เกิดวันที่2นะครับ
เชือกมัดเลย
เดือน9 65นะครับก็คือเดือนกันยา เกิดก็ ไม่กี่วันเนาะ
ครับ
เขาคลอดก่อนครับคลอดก่อน
อ๋อคลอดก่อนกำหนดใช่ไหม คลอดก่อนกำหนดกี่วันครับ
มันได้284วันนะครับที่คลอด
อ๋อ คลอดเดือนสิงหาใช่ไหม
ตอนนี้ได้
ใช่ครับ
สิงหานี่ประมาณปลายเดือนหรือว่า
วันที่2 สิงหาครับ
2 สิงหา โอ้คลอดก่อนกำหนด1 เดือนนะเนี่ย <laughs> ก่อนกำหนดที่หมอกำหนดไว้เนี่ย
แสดงว่าท้อง10 เดือนกว่า
เป็นเพศเมียนะครับลูกเก้าเจริญนะครับ วันนี้คือ จะเปิดให้จองลูกเนาะ ใช่ไหม
ครับผมเปิดจอง
เปิดให้จองลูกนะครับท่านที่สนใจลูกเก้าเจริญนะครับก็คือตัวนี้นะครับมีชื่อยังครับเนี่ย
น้องก้าวครับ
ชื่อน้องก้าวนะครับ เป็นเพศเมียนะครับตอนนี้เกิดมาแล้วได้1 เดือนกว่าๆนะครับ เป็นลูกเก้าเจริญเปิดจอง10 เดือนนี้ก็
อย่านม
หย่านมนี่ก็จับได้แล้วครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ที่170,000
170,000 บาทนะครับ
โทรมาคุยต่อรองกันได้ครับ
ราคานี้ก็คือเป็นราคาเปิดเนาะ
ครับ
เดี๋ยว เขาจะ
เพราะว่า FC เคยทักมาว่าเปิดแล้วไม่บอกราคาจะเปิดทำไม วันนี้เราเปิดราคาไปเลยครับ สนใจก็โทรมา
นี่นะครับน้องก้าวนะครับ เป็นเพศเมียนะครับอายุ1 เดือน
ลูกเก้าเจริญ
ท่านไหนชื่นชอบก็โทรมาจองอันนี้คือแม่นะครับ ส่วนแม่เนี่ยสูง142นะครับ42บวกมีความยาวนะครับ ใหญ่มาก ยาวมากเลยตัวนี้ แม่ชื่อแม่อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
แม่เพชรค่ะ
แม่เพชรครับ
แม่เพชรนะครับโอ้โหตัวใหญ่ตัวยาวจริงๆเลย นะครับคือแม่ที่ให้กำเนิดน้องก้าวนะครับซึ่งพ่อก็คือก้าวเจริญ เป็นลูกแรกใช่ไหม
ลูกแรกครับ
ลูกตัวแรกครับ
เป็นลูกตัวแรกของแม่เพชรนะครับ แม่เพชรนี่เหล่ากอยังไงครับ
ควายสายอุทัยพื้นบ้าน
อ๋อควาย
ควายลูกบ้านอุทัยเราเนี่ยครับ
เหล่าเก่าไทยเนี่ยนะ
ครับ
เรามาดูหน้าตากันนะครับหน้าตาของแม่เพชรนี่ก็ สวยดีทรงเขาก็จะออกเขาเรียกอะไรนะหักลงใช่ไหมหรืออะไรแบบเนี้ย
คันช้อนเหรอ หรือคันช้อนหรืออุ้มบาตร
<laughs> น่าจะออกอู้น่าสวยนะครับตัวนี้ ใบหูสีขาว
ความสูงยังไม่อยู่แค่นี้ครับแม่นี้ต้องไปกว่านี้อีก
ความสูงน่าจะ
เพราะว่าเพิ่งลูกแรก
แตะ145แน่นอนครับ
ได้แน่นอนครับ
แม่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่เนี่ย
ก็ประมาณ4 ขวบ
3 ขวบ
3 กว่า
3 ขวบกว่าฟันสองคู่เต็ม
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูลูก ก่อนนะครับ
น้องก้าวสวย
นี่คือน้องก้าว นี่คือน้องก้าวนะครับ1 เดือน เป็นเพศเมียครับ100,000เท่าไหร่นะ
70,000ครับ
70,000 บาทนะครับ แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่มากเลย
เบอร์ คนเบอร์
สนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับของเจ้าของ
ของคุณชนนะคะ
เดี๋ยวกำลังหาเบอร์อยู่
เดี๋ยวลูก
เดี๋ยวลูกยอ เบอร์โทรศัพท์คือ
0959436408
095-943-6408 นะครับชื่อคุณชนเนาะ
ค่ะ ค่ะคุณชนค่ะ
โทรมาถามไทยกันเบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
โอ้แล้วที่คอกนี้มีกี่ตัวครับเนี่ย
ก็มีหลายตัวอยู่ครับตัวนี้ก็ สายดาวซีพี
นี่นะ
ครับผม1 ขวบ
เปิดไหมเนี่ยเปิดจองไหมเนี่ย
ตัวนี้ยังครับผม
อ๋อตัวนี้ยังนะครับ
ตัวนี้เจ้าของรัก
เป็นเพศผู้นะครับตัวผู้
เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับมีหลายตัวครับทางนู้นก็มีเยอะแยะเลย จะพาเดินชมว่าเดี๋ยวเอาแม่น้ำไว้ก่อน ตัวนี้ก็คือสายดาวซีพีเนาะ เป็นตัวเป็นเพศ
ผู้
เป็นเพศผู้นะครับอายุ1 ขวบแล้วมั้ง
1 ขวบครับ
โอ้คอหนาดีจังเลยเนี่ย
ส่วนแม่ใหญ่ท่านเป็น เหล่าของลุงกอบ
แม่นี่คือ
แม่ดอกคูณ
แม่ดอกคูณแล้วเหล่ากอมายังไง
เหล่ากอของลุงกอบครับผม
ลุงกอบ
ข้อควายพ่อกอบครับ
อ๋อ อยู่ที่ทับทันเรานี่ใช่ไหม
อยู่ที่อุทัยธานีนี่
อยู่ที่อุทัย อู้แม่นี้ใหญ่นะครับแม่นี้หนามากเลย แข้งขานี่เขาเรียกว่าอะไรข้อเล็บมันจะมีขั้นสีดำๆนะเขาเรียกอะไรนะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าแล้วก็จะมีขั้นกันสีดำๆนะครับสวยมากเลย
ตัวนั้นลูกสาวเขา
ไหน
2 ปี
ตัวใหญ่นะ
นี่ตัวนั้นตัว
อ๋อตัวอยู่หน้านะ
ตัวหลังนี่ครับตัวหลัง
ตัวหลังโอ้ตัวหลังอายุ2 ปีเป็นลูกสาวของแม่ใหญ่นะครับโอ้
สูง 135
สาว เหรอ
2 ปี
สาวนางๆที่นี่สวยนะครับ แม่นี้แหละครับชื่ออะไรเนี่ย
แม่นี้ชื่อแม่งาม
ชื่อแม่งามแล้วนอนอยู่ในลูกเขาไหมเนี่ย
ใช่ครับลูกสาวเขา
ลูกสาวไงเป็นลูกใครอ่ะลูกพ่อไหน
ครับผม หลานบิ๊กอุทัยครับ
หลานบิ๊กอุทัยแสดงว่าพ่อเป็นลูกบิ๊ก
ผสมเทียม 3 เดือนครับ
โอ้สวยครับ
ดูเพลง
เป็นเพศเมียนะครับ มีชื่อไหมเนี่ย
อัน น้องรานครับ
น้องล้านนะครับถามได้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่า โอ้สวยครับเป็นหลานบิ๊กอุทัยนะพ่อเป็นลูกบิ๊กมาทับจริงทับจริงมั้งเนี่ย
ครับจริงครับ
ดูแม่ครับแม่ยาวนะครับแล้วก็อ่างด้วย เล็บสวยว่ะแม่นี้
ไม่งาม
เล็บสวยดีครับ
จับได้
ทรงเขาก็เปิดกว้างนะครับให้ลูกกี่ตัวแล้วแม่เนี่ย
5 ตัวแล้ว
5 ตัวแล้วก็เขาเนี่ยเป็นเขาลำเทียนนะครับพลีเขาจะเรียบๆนะครับ แล้วก็ลูกมะพร้าวอะไรใหญ่หมดเลยนะครับอันนี้คือแม่ของ น้องล้านนะครับ
ทับช้างอุดรได้2 เดือน
อ๋ออยู่ในท้องอะนะ
ครับ
อยู่ในท้องช้างอุดรด้วยนะครับโอ้ รับประกันท้องยังเนี่ย
ยังครับยัง เพิ่งผ่านรอบแรก
<laughs> โอ้หางสวยนะครับท้ายดี โอ้แม่ดีๆหลายแม่นะที่นี่นะ
สวย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกของแม่ดอกคูณ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้
สองตัวเนี่ย
ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นควายนางครับผม
โอ
ท้องบิ๊กอุทัย 9 เดือน
้ นี่นะ
ใช่ครับ
ท้องบิ๊กอุทัย9 เดือนเป็นควายนางนะครับยังไม่เคยคลอด นู่นตัวนู่นเป็นลูกของแม่ดอกคูณนะครับ โอ้ ตันตันอันอันทั้งนั้นเลย
ตัวนี้ควายนาง
<laughs> มาบ่อยตัวนั้นอ่ะ
อ๋อ
ปักพี่ก็มาหา
เหรอ จูงมาอีก
สกิดตรงมาไล่ตัว
จูงมาตรงนี้
เอ้า
โอ้ ตัวนี้ค่อนข้าง สูงเหมือนกันนะ
ตรงนี้
อันนี้ก็เคยคลอดบ้างยังเนี่ย
ยังครับผมลูกแรกในท้องครับ
เหรอแล้วพ่อในทัพครับ
พ่อเป็น ลูกควายของลุงกอบครับ
อ๋อทับจริงนะครับทับจริง ชื่อมีชื่อไหม
มีครับผมชื่อแม่เงินครับ
แม่เงิน ยังไม่เปิดใช่ไหมตัวเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่เปิดครับ
ยังไม่เปิดนะครับ
สูงเท่าไหร่นะพี่กิตแบบนึง
137
137นะครับส่วนสูง 137ท้องกี่เดือนนะท้องกี่เดือนนะ
38 37 38 38เมื่อกี้
9 เดือน
9 เดือน
138
ตัวนี้สามแปดนะ
37 38นะครับส่วนสูง
ครับ 138
เขาสูงตรงนั้น
สูงกว่า
เอาละสรุปว่า คลิปนี้นะครับ ก็เปิดให้จองน้องก้าวนะครับลูกก้าวเจริญนะครับ
ครับผมสนใจก็เข้ามาชมที่คอกได้ครับแม่นี้
สนใจเข้ามาชมที่คอกที่หมู่
หมู่ 7
7 บ้านหนองแห้วเนาะ
ใช่ครับคอกควายตะเกียบนะครับ
อ๋อคอกควายตะเกียดใช่ไหม
ครับผม
คอกควายตะเกียดนะครับ โอ้แม่นี้หางไม่ดอกนะครับเครื่องดี ตัวสีดำนะครับ
รักชัดเจน
แข้งขาดีนะครับเล็บดี เล็บสั้นดีด้วยนะครับตัวนี้ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับใบหูสีขาว ตัวนี้ต้องสูงไปอีกน่าจะแตะ140ได้แน่นอนตัวนี้เนาะ
ได้ กว่า น่าจะกว่า
ครับ
มันสูงโป่ง
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ ที่สวิงถ่ายไม่ค่อยมี เอา
จูงไปจูงไป
<laughs> โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ให้เขาเห็นชัด
ก็
มีเพื่อน
สรุปว่าก็เปิดน้องก้าวนะครับให้จองนะครับ100,000เท่าไหร่นะ
70,000ครับ
70,000นะครับสนใจก็ โทรมาถ่ายถามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไฟชแนลชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ